บึ้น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 ยักฮ
ปุนปุนพี่เคเราดิพี่เคนเดี๋ยวไม่ทันงานปาร์ตี้กันพอดีอ่ะ
ู ถึงยังเนี่ยที่นี่เหรออี คอมเอาชนเลยมีตั้งหลายที่
เดี๋ยว ที่จอดตั้งเยอะแยะไม่ต้องจอดซ้อนกันด้วยเฮ้ยพี่เคนดูดิมีพนักงานหุ่นต้อนรับเนี่ยเขาอุตส่าห์ขับรถมาส่งเลยเนี่ยเอ้ยนี่มันห้างหรืออะไรอะพี่เคน
โอ้โหดูสิมีคุณหมีเฟรดดี้เฟสแบร์ด้วย
ที่นี่มันก็คือร้านขายพิซซ่ามีเฟรดดี้แฟรดเบร์นั่นเอง
โอ้โหว้าวไหนไปดูซิเพื่อนๆเรามากันหรือยังนะ
รู้สึกว่าที่เนี่ยเขาจะมีงานปาร์ตี้กันด้วยนะปาร์ตี้ฟ็อกซี่มายืนต้อนรับข้างหน้าประตูเลยเหรอ
อุ้ยขยับได้ด้วยเหรอโอ้โหน่ารักจุง
ขยับได้ดีเขาเป็นหุ่นยนต์ไงหุ่นยนต์ของเล่นเด็กอะ
สมกับเป็นอุ่นเมทริกจังเลยอะเนี่ย
<laughs> ม้าหมุนน่ารักมากเลยอะ
ซื้อตั๋วก่อนซื้อตั๋วก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนซื้อตั๋วแล้วแถมพิซซ่าหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยนี่ให้พี่เคนเรามีพิซซ่ากินแล้ว
เอออ้อมดูดิเขาแอบเหลวด้วยอ่ะเฮ้ยเขานึกว่าเราขโมยพิซซ่าเขาหรือเปล่าเนี่ย
เขาแอบชำเลืองตามองเราด้วยแหละ
ขนลุกอ่ะ
เราเข้าไปในงานกันดีกว่ายังไม่มีใครมาเลยอะแต่ว่าดนตรีเริ่มแล้วโอ้โหวงแกมร็อก
โอ้โหวงใหญ่ด้วยนะเนี่ยนั่งดูนั่งดูนั่งดู
ขอนั่งดูกันนะ
ยักฮู้อุ้ยมัน
เขาร้องเพลงอะไรกันเนาะ
รับโยรับโยมาแล้วมาแล้วขอเต้นหน่อยถ้าจะมันขนาดนี้ต้องรับโยแล้ว
ไม่ใช่แรปโย่แล้ว เอ้ยนั่นวงแกมล็อกเลยนะไม่ใช่วงแรปโย่ของพี่เคนนะ
ยักฮู้เย่ฮ่าเย่ อุ้ยมัน
เฮ้ยเสื่อมมาแล้ววงเขาเสื่อมแล้วพี่เคนคนเดียวเลยเนี่ย
โอ้กำลังมันเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่เคนเขามีความรู้สึกว่าข้างหลังอ่ะมันมีตู้โชว์อะไรบางอย่างนี่แหละ
อุ้ยปลาโป่งเหรอ
ใช่เหมือนจะเป็นเครื่องเล่นปาโป่งนะ
อ๋อปลาได้ลูกตาใช่ไหม
เอ้ยเขาจองหมดตู้เลยนะ
เออนี่อะไรเจ้าของร้านเหรอ
ตกใจหมดเลย
น่ากลัวจุง
อ๋อ ตัวนี้ให้พี่เคนเขาชอบตัวเนี้ยแต่เขาจำไม่ได้แล้วว่ามันชื่ออะไรอ่ะ
ชอบลงคอได้ยังไงเนี่ย
<laughs> มีบอลลูนบอยด้วยนะวิห้องนี้เขาเล่าเรื่องนิทานกันเหรอ
โอ้มีเสียงซาวดนตรีประกอบฉากด้วยเหรอเนี่ย
ดูดิชิก้าเขาถือคัพเค้กมาให้เผื่อเราอยากกินคัพเค้กของเขาด้วยนะ
ขอกินด้วยดีขอกินด้วยดี
ดูดิบอนนี่เขาดีดกีตาร์อยู่เลยอ่ะเฮ้ยเรามาทางนี้ดีกว่าพี่เคน
เดี๋ยวถ้าทางเพื่อนๆจะมากันเยอะเลยนะเนี่ย
เราดูตู้เกมกันดีกว่าเรามาเล่นเกมรอเพื่อนกันดีมาก
โอ้ย Street Fighter Star มาอ้ำเจอได้เจอได้นะ
เฮ้ยไม่เอาเขาเล่นไม่เก่งอ่ะพี่เคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวเขาไม่ได้เสียบปลั๊กเหรอ
เฮ้ยอย่าทุบตู้เขา
ทำไมเขาไม่เสียบปลั๊กให้เราเล่นเนี่ย
เดี๋ยวไม่มีตังค์จ่าย
อาจี
เฮ้ยนี่มันตู้
อุ้ยตู้ชาร์จแบตนี่ได้แอบซ่อนกัน
เฮ้ยไม่ใช่ตู้แอบหรอเป็นตู้ชาร์จแบตหรอ
<laughs> ไม่เห็นพี่เคนแล้วดีไม่จับพี่เคนไม่ได้หรอกนะ
อ๋อมันเป็นตู้ชาร์จแบตของหมีเฟรดดี้ใช่ไหมไอ้นี่เขาลองเข้าไปหน่อยดิเฮ้ย
โอ้โหมิดเลย
พี่เคนมันแอบซ่อนได้จริงๆด้วยอ่ะ
แล้วจะซ่อนจากใครอะเนี่ยซ่อนจากเพื่อนเหรอ
เล่นซ่อนแอบกับเพื่อนไง
อ๋อหอแล้วนี่อะไรเนี่ยมุมถังขยะ
เอ้ยถังขยะของแกมล็อกเฮ้ยดูดิมันน่ารักอ่ะ
โอ้ยน่ารักมากทิ้งอันไหนดีอะเนี่ย
ขอกลับบ้านได้ปะ
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ <laughs> เราก็มาที่นี่บ่อยๆสิ
อ้าวเหรอนึกว่าเอากลับบ้านได้
อุ้ยนี่ไงคุณบอลลูนบอย
วิบอลลูนบอยนี่จะชวนเราเข้างานใช่ไหมเอ้ยเขาน่ารักมากเลยอะดูดิเฮ้ยชักสนุกแล้วแหละ
ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเพื่อนๆเรามากันเต็มเลยนะเนี่ย
วินี่ห้องอะไรอะอ๋อห้องปาร์ตี้วันเกิดวันใครอยากจะเกิดเนี่ย
อ๋อทำไมตุ๊กตามันหลอนจุงอ้ำ
<laughs> อ๋อมันเป็นห้อง fan art ไง
โอ้ยมันจะหลอนมากกว่าน่าชวนมาไหมเนี่ย
เอ้ยมันเป็น fan art มันก็จะเป็นแบบนี้นี่แหละนี่ห้องปาร์ตี้วันเกิดพี่เคน
ห้องปาร์ตี้ห้องหนึ่งเหรอแบบ exclusive ส่วนตัว
แต่ว่าเป็นคล้ายๆกับห้อง VIP นะวิน้ำหกระวังลื่นนะ
เฮ้ย ใครมาทำน้ำหกในปาร์ตี้ยังไม่เริ่มซะหน่อยนี่เอามาทางนี้มาทางนี้พี่เคนเจอทางลับด้วยล่ะมาดูดิ
ทำไมมันมีน้ำหกด้วยล่ะ
นี่ห้องนี้ห้องนี้เข้าไปดูดิ
อ๋อ มีช่องแอร์ด้วยเหรอ
เฮ้ยมีกล้องด้วยเขาแอบส่องใครอ่ะ
ฮะ เฮ้ยทะลุห้องรปภเหรอ
อ๋อมันก็เลี้ยวซ้ายได้เมื่อกี้ <laughs> จะเดินวนทำไมนี่
ไอ้เราสมัครเป็นรปภที่นี่เลยมา
โอ้ยไม่เอาเอาที่นี่ไม่น่าทำงานเลยมันหลอนยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
เขาบอกว่าเงินดีนะ
โอ้ยเงินดีก็ไม่เอาจะไม่มีชีวิตใช้ตังค์นะ
เอ้า ทำไมห้องนี้สายไฟขาดล่ะแล้วห้องนี้ล่ะเอ้ยห้องนี้มีพิซซ่าด้วยเหรออ๋อเป็นห้องน้ำไม่เห็นมีชักโครกเลยอะ
อุ้ยสุขา
ชักโครกอยู่ไหนเนี่ย
ยังสร้างไม่เสร็จมั้ง
เอ้ยแต่ว่าร้านมันดูเก่าๆไงก็ไม่รู้นะพี่เคน
อาจีทำไมกระจกมองเห็นฝั่งนู้นด้วยอ่ะโอ้ยน่ากลัว
ดูดิด้านหลังร้านน่ะมันปิดร้างมานานแล้วอ่ะ
เฮ้ยนี่ห้องอะไรอะอ้อมห้อง service เหรอ
เฮ้ย service หรือเซิร์ฟเวอร์ก็ไม่รู้อ่ะแต่รู้ว่าเอ้ยหุ่นยนต์พวกเนี้ยพี่เคนมันถูกทิ้งเอาไว้อ่ะ
โอ้ไม่ทำไมพังขนาดนี้เนี่ยน่าสงสารจุง
อ๋อ ร่างพังหมดแล้วอ่ะเอ้ยแสดงว่าเขาไม่ใช้งานมาแล้วใช่ไหมมันถูกทิ้งไว้ที่เนี่ย
เราช่วยเขาซ่อมดีไหม
เอ
ไฟดับ
อจะทำไมไฟดับอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยสวิตช์ไฟอยู่ไหน
เฮ้ยพี่เคนอยู่ไหนเนี่ยเขามองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
อยู่ใกล้ๆกันตรงนี้แหละอย่าไปเหยียบอะไรเข้านะอ้อมไฟมาแล้ว ใครอะ
เฮ้ย daycare เขามาได้ไงอ่ะ
ตกใจหมดเลยอะ
ตอนแรกไม่เห็นมีเลยอ่ะเอ้ยทำไมอยู่ดีเขามาได้ไงอะพี่เคนเขาวับมาเหรอเขาเป็นขอมดำดินปะเนี่ย
หรือเขาเพิ่งซ่อมเสร็จอะอ้อม
พี่เคนเดี๋ยวนะมันรู้สึกจะแปลกๆกันเนี่ยเอ้าจะไปไหนแล้วเจ้า daycare กลับมาก่อน
รอด้วยเฮ้ยหรือเราไปโดนสวิตช์เปิดหุ่นเขาอะเขาจะยังพังอยู่ก็ได้นะ
ตามไปก่อนตามไปก่อนตามไปดูก่อน
บอกแล้วว่าอ้อมอย่าไปจับอะไรมั่ว
เขารู้สึกแปลกๆไงอะพี่เคนแปลกๆไงก็ไม่รู้อะพี่เคน
ปิดประตูก่อนเดี๋ยวเขาเอาหนีออกไปนะ
เฮ้ยเราปิดไงอะเฮ้ยมาเรารีบปิดประตูก่อน
ปิดเร็วปิดเร็ว
อ๋อประตูก็ปิดไม่สนิทด้วยล่ะ
อุ้ยแล้วเขาจะออกมาไหมเนี่ย
หาว่าเรากลับบ้านกันดีกว่านะไม่เห็นมีใครมาสักคนเลยอะ
ว้าวนั่นใครอะโอ้
ว้า พี่เคนแกล็อกชิกเกอร์
แย่แล้วชิก้ามาช่วยด้วยครับโอ้โห
ทำไมเขาไล่กินเราอ่ะ
โอ้แย่แล้วตาแดงมาแล้วอ่ะ
พี่เคนเรารีบกลับดีกว่าอยู่ไม่ได้แล้วอ่ะ
บอกแล้วว่าปาร์ตี้ที่นี่มันสุดหลอนนะอ้อม
ทำไมเขาไล่ตีเราเฉยอ่ะเอ้ยเรามาเที่ยวกันนะเอ้ยทำไมเขาถึงจะมาทำร้ายเราอ่ะ
บอกแล้วอย่ามาจัดปาร์ตี้วันเกิดที่นี่ช่วยด้วยครับ
พี่เคนไปทำอะไรเขาไม่พอใจหรือเปล่า
ไม่รู้อ้อมมาแหละซ่อมตรงนี้เร็วซ่อมตรงนี้เร็วโอ้โหโอ้มาแล้วมาแล้ว
ซ่อนเหรอซ่อนเหรอ เขามองเห็นเขามองเห็น
ไปเร็ว
ไปแล้วพี่เคนไปแล้ว
อยู่ไม่ได้แล้ว
ทางนี้เราทางออกอยู่ไหนอะ
ซ่อนตรงไหนเขาก็เห็นเนี่ย
เอ้ยจำทางออกไม่ได้แล้วอะ
นี่อ้อมมาทางนี้ทางออกอยู่ทางนี้
ทางไหน ทางไหนอะทางไหน
ทางนี้จะวิ่งวนไปไหนโอ้
เอ้ยทำไมไฟดับอีกแล้วอะ
โอ้ขายยังเกิดอะไรขึ้นน่ะ
เฮ้ยไอ้เจ้ามูน
เฮ้ยเจ้ามูนมา
drop มา
โอ้โหงานงอกกันไหมล่ะ
ไปแล้วมูน drop มาแล้ว
เจอได้ครับโอ้โหไกลมากไกลมากๆไกลสุดๆอยู่ข้างหลังนี่เอ้าไปไหนมาแล้ว
อ๋อตาแดง หนีแล้ว ประตูทางออกอยู่ตรงนั้นไปแล้วพี่เคน อ๋อ เดี๋ยวดูก่อนดูให้แน่ใจก่อนไป
แน่ใจแล้ว ไม่ต้องแน่มากกว่านี้แล้ว
โอ้ มาเป็นแพ็คคู่เลยอ่ะเฮ้ยเขาจะหนีทางไหนเนี่ยเฮ้ยมืดอีกแล้วอ่ะเฮ้ยใครดับไฟเอ้ยอย่าเพิ่งดับไฟ
เจ้ามูนมันดับไฟอะสิ
ไอ้เจ้ามูนดับมันดับไฟ
มาทางนี้มาทางนี้
เอ้ยต้องหนีก่อนแล้ว
มาแล้วเข้าที่บ้านให้อภัยแล้ว
อยู่ไม่ได้แล้วพี่เคนต้องเพนก่อนแล้ว
ไปแล้วจ้าลาก่อยไม่เอาแล้ว
เอ้ยขึ้นรถหนีก่อนแล้ว
ไม่กินแล้วพิซซ่าเนี่ย
ไปเอาแล้วกลับบ้านแล้ว
ยาฮูบุนบุน
ลาก่อนนะไปก่อนแล้วจ้า
ไปแล้วจ้า
ไม่ไหวแล้วเด้อไปแล้ว ก็โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวละครไฟในเฟรดดี้ที่มันอัปเดตมาใหม่กันนะตัวแรกนะคะจะเป็นทอยบันนี่ค่ะนี่อันนี้ก็จะเป็นแบบ Showtime นะเขาจะดีดกีตาร์ได้
โอ้ยน่ารักเชโดซีดีกันใหญ่เลย
มันจะมีบางตัวนะคะที่แบบยังเป็นตัวเก่าอยู่เนาะแต่ว่าบางตัวก็อัปเดตเป็นตัวใหม่นะคะ
แล้วมันก็ขยับได้ด้วยนะ
เฮ้ยมันร้องเพลงได้เจ๋งอ่ะแล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นพับเพจค่ะ
อุ้ยตัวปอดอ้อมเนี่ยไม่เอาอ่ะ
เฮ้ยตัวชอบของเขาเลยนะเขาชอบตัวเนี้ย
น่ากลัว
ดูท่าเดินมันดีน่ารักอ่ะ
ไม่เห็นน่ารักตรงไหนเลยเอาปากกามาวงสิ
น่ารักทุกตรงเลยต่อไปนะคะตัวนี้ก็ชอบเหมือนกันทอยชิก้าค่ะจะเป็นรุ่น Showtime เนาะเอ้ยมันถือคัพเค้กด้วยอ่ะ
อุ้ยน่ารักเชียว
อันนี้เป็นเวอร์ชั่นเก่านะเฮ้ยแต่ว่าเวอร์ชั่น Glamrock เราก็ชอบเนาะแล้วก็ Balloon Boy ค่ะตอนนี้เราก็ชอบเหมือนกันมันก็น่ารักนี่ดูดิ เดี๋ยวน้องจะเดินให้ดูนะ
โอ้ยมาแล้วถือลูกโป่งด้วย
เดี๋ยวเราน้องเดินแป๊บนึงนะ
หมุนติ้วหมุนติ้วเลย
เฮ้ยน้องกรอกตาได้ด้วยอ่ะ
อ้าวไปซะแล้ว
ไปละแล้วก็ฟ็อกกี้ค่ะเฮ้ยตัวนี้เขาก็ชอบนะมันใส่แว่นตาด้วยอ่ะ แล้วดูหางของเขาสิหางของเขานี่สะบัดพลิ้วไหวจริงๆเลย
โอ้โหพริ้วมากเลยดูสิ
เดินก็พลิ้ว
คนทำแอนิเมชันที่สวยจัง
ตัวนี้ล่ะเอ้ย Phantom เป็น Phantom Balloon Boy
อุ้ยทำไมเขียวอือเงี้ยอ้ำ
มันเป็น Phantom ไงเป็นรุ่นร่าง Phantom
ลาขึ้นแล้ว
เหมือนสลามเลยอ่ะแล้วก็สปริงแคปนะคะอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นร่างพังนะคะคือบางอันเนี่ยมันก็เก่าใช่ไหมแต่ว่าถึงแม้มันจะเป็นเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยมันก็ยังสวยอยู่นะต่อไปนะคะจะเป็นแมนเกิลค่ะเอ้ยน่ารักอะตัวเนี้ยถึงแม้จะเป็นร่างพังก็ยังน่ารักอยู่นะ
อุ้ยแล้วในขาในแขนในมือเนี่ยแยกไม่ออกเลย
มันพันกันไปหมดแล้วล่ะ แล้วก็อีกตัวค่ะเป็นวิเทอร์บอนนี่นะคะน่าจะเป็นในร่างของวิเทอร์เนาะลองดูดินี่เป็นร่างพังค่ะ
อาจีเฮ้ยแล้วใครแกล้งน้องกันเนี่ยดูดิเอากระดาษไปแปะไว้ที่หน้าเนี่ย
น่านี่ใครแกล้งนั้นเนี่ย
โอ้นิสัยไม่ดีเลย
แต่ว่ารุ่นร่างพังนี้ก็น่ารักไปอีกแบบถึงแม้จะน่ารักแบบหลอนๆก็ตามอะเนาะตอนนี้น่าจะเป็นเหมือนกระต่ายบอนนี่เลยอะเอ้ยแต่ว่าตัวเป็นสีดำเลยอะ
อุ้ยน่ากลัว
นี่เจ้าหุ่นยนต์เอนโดร02เนาะนี่หน้าตามก็จะประมาณนี้
อาจีมาจากคลองอะเนี่ย
<laughs> เราต้องเปิดเป็นโหมด Creative นะ เพราะไม่งั้นมันจะโจมตีแล้วเนาะสำหรับบางตัวนะคะ แล้วก็จะเป็น Phantom Freddy ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชั่นเก่าอะเนาะ
ว้าเขียวอืออีกแล้วทำไมขามีอยู่ข้างเดียววะเนี่ย
เอ้ย นี่ก็เป็นรุ่นร่างพังอีกรุ่นหนึ่งปะเนี่ย
เราจะเดินยังไงอ่ะ
เออจะแบบว่ากระโดดกระต่ายขาเดียวก็ได้นะ ร่างก็จะออกแบบดำๆนิดนึงนะ นี่ร่างก็จะออกแบบ dark side มืดๆนะคะ
อ๋อหอโคหือขึ้นลา <laughs> ตามไม่ปีเลย
โอ้ ดูดิ เหมือนไปตกตะไคร่น้ำที่ไหนมาเนี่ย แล้วก็นี่จะเป็น Toy Freddy Showtime นะคะ ก็จะเป็นหมีเฟรดดี้เนี่ย ถือไมโครโฟนร้องเพลงเนาะ
เฮ้ยตัวนี้พี่เคนชอบดูซีร้องเพลงใหญ่เลย
เป็นเวอร์ชั่นเก่านะเอ้ย แต่ว่ามันก็น่ารักอะดูดิ
น่ารักเวอร์
เวอร์ชั่นใหม่เวอร์ชั่นเก่าแค่ไหนก็ยังดูสวยอยู่นะ แล้วก็ต่อไปค่ะเป็น Phantom Mangle นะคะ ตัวเนี้ยมันก็จะออกสีดำๆมืดๆเหมือนกันเนาะ ออกเขียวๆอะนะ
อาจี เฮ้ยเรื่องพันมาเมื่อกี้แต่อันนี้ขึ้นลาใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็น mod แรกของเรานะคะสำหรับตัวนี้เนาะ แล้วก็ต่อไปค่ะ เรามาดูอีก mod ดีกว่านะคะ อันนี้เขาก็มีการอัปเดตเพิ่มเติมตัวละครเข้ามานะคะ ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นพวกรูปปั้นนะคะ รูปปั้น stage นะคะ ก็จะเป็นรูปปั้นขนาดใหญ่ไว้สำหรับตกแต่งก็ได้เนาะฟึบนี่ อันนี้จะเป็นตัวชิก้านะคะ
โอ้โหยังสวยอ่ะอ้ำ
Glamrock ชิก้าเนาะ แต่ว่ามันใหญ่มากเลยนะ ดูดิ เทียบกับตัวของเรานะคะ ตัวเล็กนิดเดียว
อย่างเงี้ยไปตั้งที่ฮอลลีวูดได้เลยนะเนี่ย
ขนาดนั้นเลย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นรูปปั้นของ
โอ้ฮันนีมูนนี่นะ
Moondrop นะคะเอ้ยรูปปั้นของ Moondrop ก็เหมือนดีเนาะ มันก็จะออกสีทองทองอะนะ
สวยเวอร์
นี่แล้วก็รูปปั้นของมอนตี้ค่ะ อันนี้ก็สวยไปอีกแบบนะ
ใส่แว่นด้วยนะ
อันนี้เป็นรูปปั้นของซันดรอปค่ะ
โอ้โห
อ๋อนี่ดูท่าเขาก่อน
ชูแขนเลย
<laughs> อันนี้จะเป็นรูปปั้นของหมีเฟรดดี้นะคะกำลังร้องเพลงเนาะ
โอ้โหกำลังแรปโย่เลยเนี่ย
อันนี้ก็เท่นะ เหมือนในของจริงเขาเลย แล้วก็รูปปั้นของ Roxy Wolf นะคะ เฮ้ยมันถือธงด้วยเหรอ
อุ้ยท่าแปลกจุงแต่สวยนะเนี่ย
เฮ้ยน่ารักอ่ะดูดิ น่าจะมีด้วยกันประมาณนี้เนาะ น่าจะประมาณ 6 แบบด้วยกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของต่อไปค่ะ มันก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกไข่ spawn ของพวก Five Nights at Freddy's Security Breach นะคะ จะเป็นไข่เวอร์ชั่นแบบร้องเพลงอะเนาะ หรือว่าเล่นดนตรีนะคะ ตัวแรกก็จะเป็นมอนตี้ค่ะ
โอ้โหมาแล้วรักแล้วใจ
นี่มือกีตาร์มือกีตาร์มือเบสมือเบส <laughs> แล้วก็สาวน้อยล็อกซี่วูฟค่ะ
อุ้ยมาดีกีตาร์เหมือนกันละเนี่ยว้าวสวยเชียว
แล้วก็จะมีเฟรดดี้นักร้องนำค่ะ
วันนี้ขาดไม่ได้เลยนะเนี่ยไม่ครบแก๊ง
แล้วก็ขาดไม่ได้เลยมือกีตาร์แกมล็อกชิก้าค่ะ
โอ้โหถ้าครบขนาดนี้ตั้งวงได้เลยนะเนี่ย
เอ้ยเกือบครบละเกือบครบละ <laughs> แล้วก็มาดูไข่ใบต่อไปค่ะ จะเป็นเจ้าแกมร็อกพิกนะคะ เอ้ยดูดี
อุ้ยตัวใหม่เหรอ
ไม่แน่ใจอ่ะ น่าจะเป็นตัวใหม่อ่ะนะ แต่ไม่แน่ใจว่าเราเคยเห็นหรือเปล่าเนาะ
โอ้สีสวยจัง
แล้วก็ต่อไปค่ะวานิสซ่าค่ะรปภหญิงนะคะ
ว้า นี่โจทย์เก่านี่นะอ้าวไม่เอาอ่ะ
เอ้ยระวังเอาไฟฉายทุบหัวนะ <laughs> แล้วก็กริชแท็บค่ะ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเคยเห็นหรือยังตัวใหญ่ๆแบบเนี้ย
โอ้โห ตัวเบลเลอร์เลย
เฮ้ยเป็นเวอร์ชั่นอะไรเวอร์ชัน Wither ปะเนี่ย
น่ากลัวดูดิเขาจะขมั่มเราไหมเนี่ย
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Mini Music Man นะคะ
อาจีเอ้ยเครื่องค้างเครื่องค้าง
เหมือนเครื่องค้างเลยไข่ลาแล้วไข่ไม่ค่อยไป
ยกหัวยกหัวยกหัว
ตัวมันเล็กดีนะเนี่ย แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็น Wither Security Bot ค่ะ นี่จะเป็นรุ่นเวอร์ชัน Wither ค่ะ เอ้ยมันโจมตีแล้วนะเนี่ย ถ้าเราไม่เปิด Creative เนี่ย ถ้าเป็น Survivor เนี่ยเขาเข้ามาโจมตีเราทันทีเลยเนาะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเวนนี่ค่ะ อันนี้เหมือนเราเคยเห็นแล้วนะ แต่ว่าจะเป็น
โอ้โหชัดเลย
รูปร่างตัวใหม่นะคะเฮ้ยดูหูเขาดิ
ระวังเขาเอามีดมาจ้วงนะอ้อมอุ้ยแต่หูเขาสวยจัง
หูมันงอนมาข้างหน้าเลยอะ เอ้ยรุ่นนี้แบบไม่ใช้มีดรุ่นนี้ทุบเลย <laughs> ต่อไปนะคะจะเป็น Glamrock ค่ะ น่าจะคล้ายๆกับ Glamrock Hacker หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวลองดูหน้าตาดิ อ๋อ นี่ไง พี่เคนหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้
อ๋อโอ้โห รุ่นดำนี่เอง
คล้ายๆ Balloon Boy อะเนาะ ต่อไปนะคะจะเป็น Scott Cawthon ค่ะ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าหน้าตาเป็นไงเนาะ อ๋อ คล้ายๆแบบเป็นบล็อกไฟอะนะ มาต่อกันเป็นรูปร่างคนซึ่งมันเดินได้นะ
เป็นโพลีกอนเลยดูสิ
เดี๋ยวเราดูมันเดินนะแป๊บนึง
ตลกเชียว
ตอนนี้มัน stable อยู่ <laughs> มันเดินแล้วมันเดินแล้วมันเดินไปละ ต่อไปนะคะจะเป็น Glamrock Freddy Shadow ค่ะ
เฮ้ยของใส่เขาจะหนาวเนี่ยอ้อมดูดิหัวสั่นใหญ่เลย
เอ้ยหรือว่าเขาจะแปลงร่างกันแน่เนี่ย
ขอบอกให้เขาหน่อย
<laughs> เหมือนเขาจะแปลงร่างเลยนะพี่เคนแล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็น Glamrock Spring Bonnie ค่ะ เอ้ยน่ารักอ่ะ เป็นรุ่นแบบดอกไม้โปรยใบไม้ผลิหรือเปล่าเนี่ย
เสื้อใจไม่กล้ามากนะเสื้อลายดอกเลย
โอ้ ลายดอกไม้อ่ะดูดิ <laughs> แล้วก็ต่อไปค่ะ ตัวนี้ก็ดังเหมือนกันเราชอบ Sundrop ค่ะ
อุ้ยดูเขาทำ skin ใหม่หรือเปล่าดูขาสิขาสวยๆ
เฮ้ยดูท่าเดินดูท่าเดิน
ไปแล้ว
<laughs> มีท่าเดินกับท่าเต้นนะเห็นเปล่าโยกไปแยกมาเนี่ย
วัดกำแพงเรียบร้อย
ตัวนี้ไม่ดุเป็นมิตร ดูดิ มันสวยนะ ดูท่ายกแยกของมันดิแล้วดูท่าเดินของมันดิ
แล็บโยแล็บโย
แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็น Glamrock Puppet ค่ะ อันนี้ก็มาดูดิ อ๋อ นี่ไงนี่ไง skin เป็นแบบนี้
โอ้สวยจุง
เฮ้ย สีมันสวยเนาะ
สีเรืองแสงนั่นนะเนี่ย
แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็น The Bob ค่ะดูดิ โอ้โห
อาจื๋ย
โอ้โหพี่เคน
โอ้ยเขากินเพื่อนเขาไปแล้วอ่ะ
เหมือนมันเป็นสายไฟเลยอะกองขยะสายไฟอะไรประมาณเนี้ย
ตัวเบลเลอร์เลยนี่คือความแค้นของคุณ
โอ้โหยังหลอนน่ะ ตัวใหญ่เนาะ ต่อไปนะคะจะเป็น Glamrock Bonnie ค่ะ จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะคะ เป็นเวอร์ชันร่างพังค่ะ
โอ้โหแขนไม่เหลือเลย
<laughs>
<laughs> สงสารเขาอ้อมใครทำเขาเนี่ย
เอ้ย มันเป็นเวอร์ชันร่างพังของมันต้องมีพังกันบ้างแหละ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเวอร์ชันร่างพังของจระเข้มอนตี้นะคะ
โอ้ยิ่งหนักเลยเลยครึ่งตัว
<laughs> เอ้ยเหลืออยู่ครึ่งตัวเขาก็เดินมาโจมตีเราได้นะดูดิ โอ้โหครึ่งตัวก็ยังน่ารักอยู่นะ
ยังกับซอมบี้แน่
แล้วก็ต่อไปจะเป็นเวอร์ชันร่างพังของล็อกซี่วูฟนะคะ
อ้อหอ กระจาย
อุ้ยดูดิรุ่นร่างพังของ Glamrock Roxy Woof มันเป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็น Glamrock Chica ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดเนาะที่เมื่อกี้เขาวิ่งไล่ตามล่าแล้วนะ
โอ้ตัวเนี้ยสวย
อันนี้สวยแต่ดุนะอย่างโหดอะเขาบอกต้องของกินล่อเขาเปล่า <laughs> มาดูตัวต่อไปกันบ้างดีกว่าค่ะเขาคือ Glamrock Bonnie ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวปัจจุบันนะเนาะ นี่ดูดิเอ้ยแต่ว่า skin อย่างนี้มันก็สวยดีนะ เห็นปะ
ยังไงจะไปเที่ยวทะเลใส่แว่นตาด้วย
เอ้ยมันเป็นสไตล์ของเขา แล้วก็ต่อไปจะเป็นเจ้า Moondrop นะคะ ที่ไล่ล่าเราในร้านเมื่อกี้นะคะ ซึ่งมันมีความสามารถในการแบบว่าทำให้ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าได้นะทำให้มันแบบเกิดความมืดได้นะคะ เราก็จะมองไม่เห็นชั่วขณะเนาะ นี่ตัวนี้เขาชอบแฮปปี้เอ้ยตัวเล็กๆน่ารักดีนะ แต่ว่าอย่าไปรังแกน้อนนะ แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็น Glamrock Golden Freddy ค่ะ ตัวนี้ก็ชอบนะ เป็นหมีเฟรดดี้แต่สีทองๆอะเนาะเอ้ยแต่ว่าเขาจะแปลงร่างอีกแล้ว
โอ้ยสั่นยังไงอีกแล้วอ่ะ
หรือว่ากลไกของเขามันผิดปกติเนี่ย
ฟันกระทบกันใหญ่เลย
แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็น Glamrock Funtime Foxy ค่ะ มันก็สวยไปอีกแบบอะเนี่ย ออกโทนสีชมพูทั้งตัวเลยนะแล้วก็ขนของเขาก็จะเป็นสีขาวนะ
เป็นคู่แฝดนี่นะ
แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็น Glamrock Freddy ค่ะ ก็จะเป็นหมีเฟรดดี้นะ อันนี้ก็จะเป็นตัวปัจจุบันเหมือนกันนะคะ
นี่ไงพระเอกของเรา
เขาชอบมากเลยอ่ะตัวเนี้ย น้องหมี <laughs> แล้วก็ Glamrock Fredbear ค่ะ มาดูดิว่าหน้าตาเป็นไง อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ครึ่งดำครึ่งม่วงเนาะเอ้ยตัวนี้เหมือนกับแบบว่าเป็นตัวโกงปะ
หน้าตาขี้โกงเหมือนอ้อมเลย
เขาจะทำอะไรเราก็ได้นะ <laughs> แล้วก็ตัวต่อไปค่ะแกเกอรี่ค่ะ เด็กน้อยผู้น่ารักอ๋อ
อ้าวเฮ้ย
โดนตามล่าซะแล้ว
ไม่ใช่ผู้น่ารักแล้วอ้อมผู้น่าสงสารเดียว
โอ้ โหโอ้
หนีไปโอ้โห
วิ่งหนีกันแล้วโอ้
มีคนแปลงร่างเป็นหน้ายักษ์ด้วย
ตามแล้วตามแล้ว <laughs> อ๋อครีเอทีฟก็ตายได้นะเนี่ยขอบอก <laughs> แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็น
โอ้ยยังหลอนเลย อย่ามาทางนี้
Glamrock Foxy ค่ะ เรามาดูหน้าตาของมันกันดีกว่านะเฮ้ยดูดิ นี่คือฟ็อกซี่นะ
ใส่ที่คาดผมซะด้วย
แต่ว่าเป็นรุ่น Glamrock นะ ดูมือของเขาดิ เป็นตะขอเหมือนโจรสลัดเลยแหละ แล้วก็ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นเจ้าตัว Burn Trap นะคะ นี่มันจะเป็นรุ่นร่างพังแบบนี้เนี่ยแหละ
อ๋อหอ <laughs> เอวกิ่วเลยน่าสงสารนะดูดิ
<laughs> เอ้ยพี่เคนตัวนี้มันก็โหดเหมือนกันนะ
ใครช่วยซ่อมน้ำที
ต่อไปน่าจะเป็น Glamrock Hacker หรือเปล่าเนี่ยไหนลองดิ โอ้ มัน warp ได้
ฮะไปแล้วเหรอผมต้องเป็นแฮกเกอร์จังเลยอ่ะ
ไปแล้ว warp ไปไหนก็ไม่รู้
นี่ไงตัวนี้ตัวนี้
อ๋อนี่ตัวนี้เหรอ สีดำๆเนี่ยเหรอ
โอ้โหตาขาวจั๊วเลย
มันคือ Enderman หรือเปล่าเนี่ย <laughs> เหมือนจะเป็น
หน้านี่คล้ายๆอยู่นะ
Enderman เลยอะ <laughs> ต่อไปนะคะจะเป็นตัว Daycare นะคะ นี่ตัวนี้น่ารักเขาชอบ มันเต้นน่ารักอะ
โอ้ยดูสิโยกโยกโยก
แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็น DJ Music Man ค่ะ ตัวจะใหญ่หน่อยนะ
โอ้โหตัวเบลเลอร์เลย
<laughs> เอ้ยตัวนี้เคยเล่นแล้ว ตัวนี้มันก็จะตัวใหญ่แบบนี้นี่แหละ
มันจะตัวแย่นะ
แล้วก็ตัวต่อไปค่ะเหมือนจะเป็นร่างของเจ้า Sundrop นะคะ แต่จะเป็นร่างแบบเวอร์ชั่นแบบออกมืดๆนิดนึงเนาะ ต่อไปนะคะจะเป็น Glamrock Ballora ค่ะ นี่ตุ๊กตาเต้นรำของเขา
โอ้โหเต้นบัลเล่ด้วยหมุนติ้วหมุนติ้ว
เต้นเหมือนอยู่ในกล่องดนตรีเลยเนาะ
สวยจังเลยนะเนี่ย
เฮ้ยเขาบอกว่าตัวนี้เขาชอบมากเลยนะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นคล้ายๆกับเจ้านกฮูกหรือเปล่านะคะ อ๋อ เป็นนกฮูกจริงๆอ่ะ ดูดิ ตัวมันม่วงทั้งตัวเลยอ่ะ เหมือนจะมีในเกมหรือเปล่าเนี่ยเจ้าพวกเนี้ย
อาจี
แล้วก็ตัวต่อไปค่ะ Stater Glamrock Chica นะคะ น่าจะเป็นรุ่นร่างพังของชิก้านะคะ
อ๋อหอเย็นมาเลยปากก็หายเนี่ย
นี่ไง เป็นรุ่นร่างพังแล้วด้วย
ไม่เอาอะปกติก็ร้อนแล้วนี่ร้อนกว่าอีกอะ
เย็นทั้งล่างเลยอะต่อไปนะคะจะเป็นร่างของเจ้ามูนอีกร่างนะคะ แต่จะเป็นในเวอร์ชั่นของพวก daycare นะคะเฮ้ยดูดิเฮ้ยมันน่ารักเหมือนเจ้าแบบซันดรอปเลยอะแล้วต่อไปค่ะจะเป็นแกมร็อกไมเคิลค่ะ โอ้โห เดี๋ยวนะมันถืออะไรมาพี่เคนเหมือนถือแบบ
ถือเพื่อนมาด้วย
ถือหัวเพื่อนมาด้วยป่ะ
<laughs> แล้วมันมีสามขาเนี่ย
เฮ้ยเหมือนหัวหุ่นยนต์เลยป่ะที่เขาถืออยู่ที่มืออะต่อไปนะคะจะเป็นแกมร็อก Security Puppet ค่ะ มาดูดีหน้าตาเป็นไงอ๋ออยู่ในกล่องดนตรีแบบนี้แล้วก็หมุนแบบนี้
โอ้โหเหมือนตัวที่ร้านอาหารเมื่อกี้ไง
คล้ายๆกันนะ แต่ว่าตัวนี้เขาจะเป็นเหลี่ยมๆเหมือนแกมล็อกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นแกมล็อกฟ็อกซี่นะคะ ในร่างพังนะคะ นี่ร่างพังก็จะเป็นแบบนี้
โอ้โหเยินมาเชียว
เอ้ยดูดิเขาต้องเป็นเพื่อนกับล็อกซี่แน่ๆเลยอะต่อไปค่ะจะเป็นแกมล็อกไวท์บอนนี่ค่ะเป็นกระต่ายขาวเนาะ
<laughs> อุ้ยขาวจั๊ว
อ๋อ นี่จะเป็นแกมล็อกอีกแบบนึงเนี่ย ไม่แน่ใจว่ามันจะมีเหมือนในเกมหรือเปล่า แล้วก็ต่อไปจะเป็นเจ้ามอนตี้นะคะ ซึ่งเราเนี่ยเคยเล่นแล้วเจ้ามอนตี้เนี่ย
ตัวนี้สวย
อันนี้เป็นรุ่นล่าสุดนะ แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นแกมร็อกล็อบบิดค่ะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ใช่ปะเนี่ย เอ้ยมันมีในเกมป้าตัวเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกันนะใครรู้คอมเมนต์บอกทีนะครับ
ก็คล้ายๆกับว่ามันจะมีในเกมด้วยนะ เอาละค่ะ วันนี้เราก็รีวิว mod Five Nights at Freddy's Security Breach ไปแค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าชอบไหมครับตัวละครน่ารักแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปแหละไปจ้า
บ๊ายบาย